ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการสร้าง Phylogenetic Tree โดยใช้การตัดต่อด้วยโปรแกรม Ugene แล้วก็ Mega นะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ใช้ในโปรเจกต์ค่ะ โดยเป็นต่อเนื่องจากของอาจารย์ประภาสนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องทำการตัดลำดับเบสส่วนที่เป็นขยะออกก่อน ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าเป็นส่วนไหนที่ถือว่าเป็นขยะนะคะ โดยจะใช้โปรแกรม Ugene ค่ะ เราก็จะ search เข้าไปนะคะ สัญลักษณ์ของโปรแกรมจะเป็นลักษณะเป็นตัว U แบบนี้นะคะ เราก็จะเปิดเข้าไปค่ะ ค่ะ หลัง ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะคลิกไอคอนหน้าต่างแรกที่มีเป็นรูปบวกนี้นะคะ หรือว่าเป็น New Project ขึ้นมาค่ะ ก็ Create ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไฟล์ที่เป็นไฟล์ Sequence นะคะ เข้ามาในโปรแกรมค่ะ โดยคลิกที่แฟ้มสีเหลืองที่อยู่ข้างๆนี้นะคะ จะขึ้นตัวอักษรว่า Open ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเลือกไฟล์ที่เราต้องการนะคะ จะอยู่ในหน้าของ Desktop อยู่ใน อาร์ สี่ ตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟล์ H ซึ่งจะพบว่ามีหลายไฟล์ด้วยกันนะคะ แต่ว่าไฟล์ที่สามารถใช้ได้ในโปรแกรม Ugene นะคะ จะต้องเป็นรูปที่มีไอคอนลักษณะเป็นคล้ายๆ ดี เอ็น เอ ไขว้กันอย่างนี้นะคะ เราก็จะเลือกแล้วก็คลิกโอมาแล้วนะคะ เราจะเห็นลักษณะเหมือนเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะคะ โดยเราสามารถกดซูมดูเข้าไปใกล้ๆได้ตรงมุมขวาเป็นรูปบวกนี้นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปได้ค่ะ ก็จะเห็นชัดขึ้น เราจะเห็นว่าลำดับเบสแต่ละตัวนะคะ จะแทนที่ด้วยสีแต่ละสีที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตัว G นะคะ จะแทนที่ด้วยสีดำ ตัว A ก็จะเป็นสีเขียว ตัว C ก็จะเป็นสีน้ำเงิน เป็นต้นค่ะ โดยที่กราฟที่ชันสูงขึ้นในตำแหน่งเบสนั้นๆนะคะ จะต้องควรจะต้องเป็นสีเดียวกับลำดับเบสข้างบนที่กำหนดไว้นะคะ อย่างเช่นตรงนี้กราฟที่ชันสูงขึ้นก็จะเป็นสีดำ ก็ควรจะเป็นตัว G ตรงนี้เป็นสีเขียวก็ควรจะเป็นตัว A อย่างนี้ถือว่าเป็นลักษณะที่ปกตินะคะ ซึ่งหากว่ากราฟที่ชันสูงขึ้นกับลำดับเบสข้างบนไม่ตรงกันปุ๊บ เราจะนับว่าส่วนนั้นเป็นขยะ เราจะไม่นำมาใช้นะคะ เช่น เมื่อเราไล่ๆดูไปตรงตำแหน่งนี้นะคะ จะเริ่มพบว่ามีกราฟหลายๆเส้นที่จะชันสูงขึ้น ดังนั้นเราก็จะนับว่าเป็นขยะ เราจะไม่นำมาใช้นะคะ เราก็จะพบว่ามันเป็นตำแหน่งที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ดังนั้นเราจะตัดในส่วนนี้ออกโดยสามารถตัดได้คือ คลิกที่ไอคอนที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเส้นประนะคะ จะขึ้นว่า select sequence region นะคะ ก็สามารถใส่ช่วงที่ต้องการไปได้เมื่อกี้คือตำแหน่งที่ ยี่สิบสอง นะคะ เริ่มมีลักษณะที่ไม่ตรงกันของกราฟและลำดับเบสค่ะ เราจะใช้ตั้งแต่ตำแหน่งที่ ยี่สิบสาม ไปนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะใส่ที่ ยี่สิบสาม ไปค่ะ แล้วก็กด go ก็จะพบว่าส่วนที่เราจะเลือกนำไปใช้ต่อไปนะคะ จะมีเส้นสีฟ้า แถบสีฟ้าขึ้นมาตรงด้านล่างนะคะ เราก็จะทำการ Export ส่วนนี้ไปโดยนำเมาส์นะคะ เข้ามาอยู่ในแถบที่เราเลือกไว้แล้วก็คลิกขวากดเลือก Export นะคะ แล้วก็ Export Selected Sequence Region นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ให้เลือกตำแหน่งที่ต้องการจะเซฟไฟล์นะคะ โดยกดจุดๆๆตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเราจะเซฟไว้ในที่หน้า Desktop นะคะ ในไฟล์ อาร์ สี่ นะคะ ก็ดับเบิลคลิกไปก็ตั้งชื่อเป็นไฟล์ อาร์ สี่ ที่ตัดขยะออกแล้วก็จะเขียนว่าเป็น cut ละกันนะคะ ก็กด Save โดยที่ต้องเป็นไฟล์ format ที่ใช้ต้องเป็น FASTA ไฟล์นะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วก็กด Export ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็จะพับหน้าต่างโปรแกรม Ugene ลงไปนะคะ และเข้าไปดูตำแหน่งที่เราเซฟไฟล์เมื่อกี้ไว้ก็คือ เป็นไฟล์นี้นะคะ เราต้องทำการเปลี่ยน type ของไฟล์จาก FASTA เป็นไฟล์ text ก่อนค่ะ เนื่องจากโปรแกรม Mega จะรับจะอ่านเฉพาะเป็นไฟล์ text ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเปิดไฟล์ Notepad ขึ้นมานะคะ ให้เราดึงไฟล์ตัวที่เราตัดแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้นะคะ มาไว้ใน Notepad ก็จะเป็นลักษณะของ Sequence ขึ้นมานะคะ ให้เปลี่ยนชื่อ ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กด Enter ลงมา จากนั้นนะคะเราจะทำการเซฟเป็นไฟล์ text โดยคลิกที่ไฟล์ Save As นะคะ โดยให้เป็น Save as Type คือเป็นไฟล์ text นะคะ แล้วก็กด กดเลือกตำแหน่งที่เราต้องการจะเซฟนะคะ ก็กดเซฟเข้าไปค่ะ ก็จะได้ไฟล์ขึ้นมาก็กดปิดไปนะคะ เมื่อเรามี sequence ที่เราต้องการแล้วนะคะ ให้เรานำไปเข้าสู่การ BLAST นะคะ เพื่อเลือกหา isolate ที่เราจะนำมาเปรียบเทียบค่ะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ หรือว่าจะ search ใน Google ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นให้เลือก Nucleotide BLAST นะคะ ค่ะ จากนั้นก็ให้เปิดไฟล์ ซึ่งเป็นไฟล์นามสกุล FASTA นะคะ ขึ้นมา จากนั้นนะคะให้ Copy ลำดับเบสนะคะ ลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ให้เลือก Mega Blast นะคะ จากนั้นก็กด Blast ค่ะ ค่ะ ผลที่ได้ BLAST ออกมาแล้วนะคะ เราจะเลือก Isolate ที่ให้ความเหมือนกับ Sequence ของเรานะคะ มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยดูที่ตรงช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะจดเลข accession number ตรงส่วนด้านหลังขวาสุดนี้ไว้นะคะ เพื่อที่เราจะนำไปเรียกเข้าสู่ Mega ต่อไปค่ะต่อไปให้เปิดโปรแกรม Mega ขึ้นมานะคะ สัญลักษณ์จะเป็นตัว M สีน้ำเงินอย่างนี้นะคะ เข้ามาเสร็จให้คลิกที่ปุ่มลูกศรนี้นะคะ ให้คลิก Build Alignment ค่ะ แล้วก็ Create New Alignment โอเคค่ะ เขาก็จะถามว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ หรือว่าโปรตีน เราก็จะเลือก ดี เอ็น เอ นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำลำดับ Sequence ของเราเข้ามาในที่นี้ เราได้ทำไว้แล้ว ห้า ตัวค่ะ ก็กดตรง Edit นะคะ เลือก Insert Sequence from File ค่ะ จากนั้นก็ไปที่ตำแหน่งแฟ้มที่เราเก็บไฟล์ไว้นะคะ จะอยู่ที่ Desktop เราสามารถกดเลือกหลายตัวได้โดยกด Ctrl ค้างไว้ที่แป้นพิมพ์ได้เลยนะคะ แล้วกด Open ค่ะ ไฟล์ที่เราต้องการก็จะเข้ามาอยู่ข้างในนี้แล้วนะคะ ไฟล์ ห้า ตัวนี้จะเป็นไฟล์ลำดับ Sequence ของเราที่เราต้องการนำไปเปรียบเทียบกับ Isolate อื่นๆนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะนำ Isolate อื่นๆ เข้ามาจากฐานข้อมูล GenBank นะคะ โดยพับหน้าต่างนี้ลงไปก่อนนะคะ แล้วกดที่ลูกศรข้างคำว่า Align เหมือนเดิมนะคะ เลือก Show Web Browser ค่ะ จะขึ้นหน้าต่างของข้อของฐานข้อมูลที่จะใช้ search หา Isolate ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Nucleotide ก่อนนะคะ สามารถหา Isolate โดยพิมพ์เป็นคำ search ไว้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าในที่นี้เมื่อกี้จากการ BLAST นะคะ เราได้จดเลข accession number ไว้แล้ว ในที่นี้ก็จะขอค้นหาโดยใช้เลข accession number แทนเลยแล้วกันนะคะ เราสามารถใส่ตัวลูกน้ำคั่นระหว่างเลข accession number ไปเลย เพื่อที่จะหาได้หลายตัวพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อพิมพ์ได้ตามจำนวนที่ต้องการค้นหาแล้วก็กด Search ค่ะ ก็จะขึ้น ลำดับ isolate sequence ที่เราค้นหามาทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันนะคะ เราสามารถคลิกเลือก ทุกตัวก็ได้โดยคลิกที่ช่องเช็คถูกนี้นะคะ หรือว่าสมมุติถ้าหากเราไม่อยากได้ตัวนี้เราก็ไม่ต้องคลิกถูกตรงนี้ก็ ข้อมูลก็จะไม่เข้าไปใน โปรแกรม Mega ค่ะ แต่ในที่นี้เราจะขอเลือก ทุกตัวนะคะ เมื่อคลิกเช็คถูก ตัวที่ต้องการเลือกแล้วนะคะ ให้ขึ้นไปข้างบนตรงข้าง Display Setting ตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยน Format ของไฟล์เป็น FASTA Text ค่ะ เสร็จแล้วกด Apply ค่ะ ก็จะแปลงข้อมูลเป็นลำดับ นิวคลีโอไทด์มาให้เรานะคะ ก็เช็คดูก่อนว่ามีทั้งหมด เจ็ด อันตามจำนวนที่เราเลือกมาถูกต้องไหม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบถ้วนนะคะ ก็ให้กด add to alignment ค่ะ ค่ะ ก็จะพบว่า ขอพับหน้าต่างนี้ลงไปก่อนนะคะ ก็จะพบว่า ลำดับ isolate ที่เราเลือกมาทั้งหมดก็ได้เข้ามาอยู่ใน นี้แล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถ เปลี่ยน ชื่อได้ โดยก็ดับเบิลคลิกแล้วก็ลบไปได้เลยค่ะ ให้เหลือแต่ชื่อ Sequence เฉยๆ ก็ได้ค่ะ ค่ะ กลับมาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะคะ หากเราต้องการ ค้นหาอีกก็สามารถย้อนกลับไปได้ค่ะ แล้วก็เช็คว่าตรงตำแหน่งนี้เป็นนิวคลีโอไทด์แล้วนะคะ แล้วก็สามารถ search หาได้ อีกค่ะ ก็ใส่คอมมาไปเลยนะคะ หากท้ายเลข accession number ตัวไหนที่เป็นจุดหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะไม่ต้องใส่ตัวจุดหนึ่งได้ค่ะ แต่หาก เลขมีจุดสองนะคะ จำเป็นต้องใส่จุดเลขสองต่อท้ายด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะทำการค้นหาเพิ่มอีก แปด isolate นะคะ ก็กด search ก็จะมี isolate ขึ้นมาทั้งหมด แปด ตัวนะคะ คลิกเลือกตัวที่ต้องการค่ะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็น format เป็น FASTA Text Apply ค่ะ ก็ข้อมูลก็จะมานะคะ ก็เช็คว่ามีทั้งหมด แปด isolate ไหมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ ครบก็คลิก Add to Alignment นะคะ หน้าจอก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็สามารถขยายให้เป็นหน้าต่างใหญ่ได้ อันนี้นะคะ ตั้งแต่ลำดับที่ หก ถึง สิบสอง นะคะ เราได้ทำการเปลี่ยนชื่อแล้วก็คือลบส่วนของข้างหน้าข้างหลังออกไปเหลือแต่ชื่อของ Sequence นะคะ ก็เราก็จะทำการเปลี่ยนชื่อได้ค่ะ แค่ดับเบิลคลิก ค่ะ นี่เป็นหน้าตาของข้อมูลที่เราได้เปลี่ยนชื่อเหลือแต่ Isolate แล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการ Multiple Alignment นะคะ โดยเลือกสามารถคลิกเลือกโดยกด แล้วก็กด Shift บนคีย์บอร์ดก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำการกด Control A ก็ได้เพื่อให้คุมทั้งหมด ถ้าเลือกหมดแล้วนะคะ ตัวอักษรจะเปลี่ยนเป็นสีแดงดังนี้นะคะ เสร็จแล้วให้กดเลือก Alignment Align by Clustal W ค่ะ ก็รอสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อได้ข้อมูลหลังจากการ alignment มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นดังรูปนี้นะคะ เราจะทำการตัดส่วนของลำดับเบสด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังออกไปนะคะ สามารถทำได้โดยคลิกนะคะ แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้ลากมาแล้วก็คลุมไปทั้งหมดส่วนด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วเลือกตัวกากบาทนี้นะคะ หรือว่า delete selected box ค่ะ สำหรับส่วนด้านหลังนะคะ เราก็จะตัดออกเช่นกันค่ะ ค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าจอดังรูปนะคะ เราก็จะ export ไฟล์เป็นไฟล์ Mega ไปทำไฟโลต่อนะคะ โดยไปที่ Data Export Alignment Mega Format ค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกตำแหน่งที่เก็บไฟล์นะคะ เราจะเก็บไว้ที่ Text ละกันค่ะ ตั้งชื่อไฟล์นะคะ แล้วก็กด Save ค่ะ ก็กด Yes ค่ะ จากนั้นก็ทำการพับหน้าต่างนี้ลงมานะคะ แล้วก็ไปเปิดไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้อยู่ที่ Desktop นะคะ Text เป็น เอช วัน Gene นี้นะคะ เป็น Mega ไฟล์ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ก็จะได้หน้า หน้าจอนี้ออกมานะคะ ให้คลิกที่ตัวนี้นะคะ จะเป็นหน้าตาของข้อมูลหลังจากที่เราทำการ Multiple Alignment แล้วนะคะ หากเราต้องการเลือก Isolate ไหนไปทำไฟโลนะคะ ก็ให้คลิกถูก แต่หากเราไม่ต้องการตัวไหนก็เอาเช็คถูกออกค่ะ อย่างนี้นะคะ แต่ในที่นี้จะขอใช้ทุกตัวนะคะ เสร็จแล้วก็พับไฟล์นี้ลงมานะคะ ให้กลับมาอยู่หน้าจอนี้ และเราจะทำการสร้าง Phylogenetic Tree นะคะ ก็ไปเลือกตรง Phylogeny นะคะ Construct and Test Maximum Likelihood นะคะ ในกรณีนี้เราจะเลือกยกตัวอย่างเป็นวิธี Maximum Likelihood นะคะ เขาก็จะถามว่าใช้ไฟล์เมื่อกี้ใช่ไหม ก็ตอบตกลงค่ะ สำหรับการตั้งค่าอื่นๆนะคะ เราจะเปลี่ยนตรง Bootstrap Method นะคะ ให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นก็จะใช้พันค่ะ แล้วก็กด Compute นะคะ ก็รอสักครู่หนึ่งค่ะ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็จะได้ไฟล์ที่เป็นหน้าตาของ Phylogenetic Tree ขึ้นมาดังรูปนะคะ ก็สามารถขยายได้ ก็จะพบว่าตัวอย่าง Sequence ของเรานะคะ ห้า ตัวอย่างได้เข้ามาอยู่ใน Phylogenetic Tree ในกิ่งนี้นะคะ ซึ่งพบว่าจะมีความเหมือนกับในสุกรจังหวัดขอนแก่น สระบุรีค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถดับเบิลคลิกนะคะที่ isolate หรือว่าที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นอะไรก็ได้ เราสามารถพิมพ์เพิ่มเข้าไปได้ตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็สามารถเซฟไฟล์นี้เก็บไว้แก้ไขได้นะคะ โดยกดเลือกไฟล์ Save Current Section นะคะ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่ต้องการเก็บไฟล์ไว้นะคะ ก็ตั้งชื่อเป็น เอช วัน Gene Tree นะคะ ก็เป็น Save ไฟล์ที่ได้นะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนรูปดนตรีนี้นะคะ จะต้องทำการเปิดแก้ไขโดยต้องเปิดใน Mega ขึ้นมาก่อนนะคะ ถึงจะแก้ไขได้ แต่หากเราไม่ทำการไม่ต้องการทำการแก้ไขนี้แล้ว เราก็สามารถเซฟไว้เป็นลักษณะรูปภาพเพื่อนำไปใช้งานต่อไปได้ หรือว่าเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อนำไปใช้งานต่อไปได้เหมือนกันค่ะ โดยคลิกที่ Image Save as พี ดี เอฟ File นะคะ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่จะเก็บไว้ Save as Type จะเป็น พี ดี เอฟ File นะคะ ก็กด Save ก็มาดูนะคะ ที่เราเซฟไปเมื่อกี้อยู่นี่ ค่ะ ก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของ พี ดี เอฟ ไฟล์แล้วค่ะ เพื่อที่จะนำไปใช้งานต่อไปได้ หรือว่าจะเซฟเป็นรูปก็ได้ค่ะ อยู่ที่หัวข้อเลือกที่ Image Save as พี เอ็น จี File ค่ะ ก็กด Save อันนี้ไฟล์นี้นะคะ ดับเบิลคลิก ก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปภาพขึ้นมานำไปใช้งานต่อได้เช่นกันค่ะ ต่อเนื่องจากในส่วนของเมื่อกี้นะคะ หากเราต้องต้องการนำไฟล์มาแก้ไขนะคะ ให้กดเลือก Phylogeny แล้วก็กดเลือก Open Tree Session นะคะ เลือกไฟล์ที่มีลักษณะเป็นเหมือนวิดีโอดีนะคะ เปิดขึ้นมา ก็จะเป็นไฟล์นี้ที่เราสามารถแก้ไขรายละเอียดได้ต่อไปค่ะ ค่ะ ก็จบวิธีการทำเท่านี้นะคะ พี่เป็นพี่พี่ชื่อพี่ญี่ปุ่นเว็บเจ็ดสามค่ะ ถ้ามีข้อสงสงสัยอื่นๆก็สามารถสอบถามอาจารย์ประภาสได้โดยตรงค่ะ ขอบคุณค่ะ